กับทุกคนครับวันนี้ก็ มาเก็บยางครับผม ก็ เก็บเสร็จแล้วครับผมครึ่ง ก็ยังอีก สี่โสด ครับเดี๋ยว ไปเก็บ กับอีกสี่โสดไปเก็บกันต่อเลยครับผม ก็เดินไปสัก ครึ่งสวนยางครับผม ครับไปเลยกันเลยครับผม กับ ตรงเก็บยางครับผม ก็ ยังอีกสี่โสดครับผม ก็ ช่วงนี้ก็เก็บเสร็จแล้วครับ ยังอีกสี่โสด ข้างหน้านู้นครับผม ครับ แม่บ้านก็ไปเก็บอยู่ก่อนแล้วครับ ผมก็นำยางมาได้ ใส่สอบเดียวครับ ครับ น้องแม่บ้านก็เก็บอยู่ ครับก็ เก็บยางกันเลยครับผม ถึงแล้ว อย่างที่โทษเลยครับ ไม่มากเลย กับก็เก็บเสร็จแล้วครับผม ยกหมดคนมาเลยแล้วครับวันนี้ ครับของมือถือเก็บเสร็จแล้วครับผม ก็ได้เรื่องกับ พี่น้องหมดคนก็เก็บ ก็ กับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเอาน้ำยางไปส่งก่อนครับเพื่อว่าคนมีตกใจอยู่แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จองหลวงวุฒิ สตอรี่ด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม